กูนะเซมันไปนะอะคุณ anyway. ไมอเตลนะก็เชมอเตลนะเลเซมอเตลคุณเอาไว้คีกล้อเนาะคีกลอคอกระลาเนาะคีกลอดอคอกะลาคีกลอคอกะลานึงว่ากี่ตีกนยัยเนาะนะคุณบ้ลวกีรยเนะเอลาเกี เขาละเนาะเอาให้แกดัดสิบตูน้นะสิบตู้คือรอขอกันละบอกด้วยนาวีมาเนาะนะบอกรถไฟฟ้าเลยแหลายๆเนาะอ๋อโคดอมานาวีแคล่ละแล้วเนาะสิตู้เราคือถ่ายรูปใครัลบลั้มรถใหม่เออนาราเจลีจ่ถ่ายเนอะถ่ายโน้นเลยนะครับดึงออกไปหม okay. <Okay. S 1> ื่นห้าอ่าโอเคนาราเจลี่แอปเปิลกาลีเนาะ lewa pui kawo lewa pui kawo kaw ko se ma no se petu no se petu no se petu se petu kik lo kaw kaw la he pui kaw ma no awa kwa kaw da tewa he kwa kaw ma no awa warama wan no miwa se ma na ne orejine la no se ma na le le no original no lek te me ba da ka ne te editor ya ne no no te si awasa ko ne de wa heeli no wa jaw ba wo le le te do ba ne no ta ta khu ya de he wi le a bom na gele le no ne ha ke jaw le no ka ra min ya ta khoi no wa same man de ya ka ra min ya ta khoi no wa khi ga lo ko ga la no khi ga lo de ko ga la โอ้มีซามนาเลยจอยเนาะอย่างีคยกันแต่คยนี่จะ้ก่อนในกาเนาะแล้ก็แล้โอเค